แล้วไงต่อ สียี่ห้อไม่ดี
เฮ้ย ทำไมสีมันยุบอ่ะ
สีเนี่ยยี่ห้อนี้ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ถังไม่ดี
ทำไม่ดี
แต่เสื้อมันใส่ดีนะมันไม่ร้อน
ลองถอดดูดิ
มันไม่ว่าด้วย
บ้าบ้าบอๆมันนอนมาก
เดี๋ยวถอดเสื้อเลยสาวแก่ไม่ไหม้เห็นเปรี้ยวปากน้ำลายไหลไปทั่ว
ไม่ต้องถอดเสื้อถอดกางเกงไม่ได้
เตรียมพร้อมหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูดลงนี่ก็ไปเลยเนี่ย
ไหนดูดิ
นี่ ว่าทำงานตัวเองมาหาถ่าย อะไรทั่วเลย
ถ่ายคนยืนไงคนยืนที่ทำงานเนี่ยมันออกคลิปเลยนะ สวัสดีครับ
ครับ
มาดู สองหนุ่มหนึ่งแก่ลงสีครับ
ปากดี
อะไรพูดดี
กูไม่ได้แก่เว้ยกูเกิดก่อนวันก่อนมึง
เลยนะหัวล้านๆตัวอ้วนเสื้อเหลืองๆนะครับเนี่ยมาดู
แล้วก็โรงแรมแล้วชั่วโมง3 ที
ฉายาก็เต่าซ้อนลองเลยครับ
อะไรนะ
3 ที
คุณทำอย่างผมอะครับ ไปถึงชั่วโมง 3 ทีครับ
ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียว3 ที
3 ทีครับ
เป็นไปได้
ไปทำอะไรเหรอ
อ้าว
ฮะ
ท่านคนสมุดงานเลิก5:30ใช่ป่ะเขากลับก่อนเลย5 โมง อยู่นี่เขากลับก่อนก็โดน
หน้าตุกๆผมไง
พวกไปเขียนเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวเลยก็ผมก็ไม่ว่าอะไรผมเขียนก็ได้แต่ถูกผมเอาลงหมดก่อนเนี่ย
ให้เต่าเขียนดีกว่า
ไปรอนั่งอยู่ข้างในเลย
ไปนั่งอยู่เฉยๆนั่งไปนั่งใครนั่นไป
ให้เต่าเขียนดีกว่า
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวเขียนภาพเอา
ตัวจริง
แล้วคุณนั่งอยู่เฉยๆได้ ผมนั่งสองคนเอง ผมนั่งสองคนคุณนั่งเฉย
อย่าละ
จริงผมไม่ได้ว่าอะไรกันได้ไหน ผมพูดจริง
นี่แหละก็ได้กันแล้วได้ท่า
นี่แหละ
หลายคนมันเกะกะ
เนี่ยตะแหลกู
มึงไม่ให้ใครมาช่วยไงเพราะไม่มีใครอยู่ด้วย
เตา
ผมไม่ให้ใครมาช่วยเพราะไม่มีคน
เตา
อะไรอ่ะ
เตา
มันเรียกกันคุยเหรอวะ ทำไมกูชั่วโมงเดียว3 ทีอ่ะ
เสียดายเงิน
เฮ้ยเขาไม่ได้ออกเขาออกเอง รู้ว่าสนามนี้ผีเย็ดผีไม่เคยเสียเงินหรอก ไม่ได้เงินกลับบ้านด้วย จริง
เลือกเลาะทิ้งเลยเลาะทิ้งเลย
ฉายาเขาตอนที่อยู่ทีเอเขาตั้งชื่อฉายาเลยไหม เย็ดปล้นทรัพย์ นี่แหละมาคนจีนอย่างเขมร เย็ดปล้นทรัพย์
6 3 18
เข้าโรงแรมเนี่ย
8 19 20 21
โรงแรมสำโรงอ่ะ
แล้วเมื่อกี้มันเหลือเท่าไหร่วะ
ตรงข้าวอินเดีย แต่คุณไม่ได้สำโรงอ่ะ
6 3 18 19 20 21 ถัง ดูสต็อกดิ
ทำไม
มันเหลือ21ของเก่า
แล้วของ อยู่ในสต็อกเท่าไหร่
ไม่แค่ตับ
21 21 วันนี้มีออกป่ะ
ครับ
ไม่มีนะ วันนี้ยังไม่มีนะ
29
วันไหนก็เอาออกไม่มีหรอก วันนั้นที่ไอ้นั่นมาเอา5 ถัง 6 ถัง 7 ถัง ไอ้ที่อยากได้น้ำใหญ่มาเอาอะไรวันนั้น7 ถังอ่ะนอกข้างในนะ เออผมเขียนใน
เรื่องนอนไง7 ถังก็ไปได้นั่นน่ะ
ตัดออกยัง7 ถังอ่ะ
แม่เลย29
ไม่ได้ ไม่ได้วะ แค่นี้บ้าง ฉีดแล้ว
เอาไปสี นี่ไง
ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไร
ใครเอาไปสีกระมวลเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้หรอกวันไหนวันไหน ใครเข็น
ปุ๊บไง
เฮ้ย
เนี่ย
ยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะวันนี้
ก็พ่อ
ก็เพิ่งวันนี้
ขึ้นให้อีกสองตัวแน่
ก็ไม่รู้ไง
ก็พ่อขึ้นเองแล้วให้ปุ๊บไปขึ้นปูนเก่า QA 5 ถังนั่นไง
แล้วก็บอกว่า
ดูได้อันเก่า
ไม่มีบอก
เมื่อกี้ที่พ่อไปรอบสองใช่ไหม พ่อไปรัดหน้าตรงนั้นเลยแล้วพ่อไม่ได้ต่อแถวพ่อไปรัดไปบอกเขาว่า แม่ที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นไรไหม ก็ มีนาไง ไม่ใช่รู้แล้วว่ามีนาแต่ว่าสระอีมันอยู่กับมอม้าอยู่กับไอ้เนี่ยได้ไหม
อะไรหรือเปล่า
อ๋อได้ไม่เป็นไรเขาอ่ะพ่อบอกมาเลย
อะไรวะ
ถ้าสระอีมันอยู่ตรงห้องหีบล่ะ
ต้องหยีไง
อันเนี้ยมันแตก แต่ว่าหีอ่ะ
ปากดี
เสียงไอ้นี่มันปากนี้
โง่อีก ปากโง่ นะลูกหัวอากาศนะมึงฟัง ดีนะที่มันเบาอ่ะถ้าว่าตรงนี้อ่อนมันดังครึ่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 งเลยอ่ะ
เชื่อไม่เชื่อ
โง่ มีหัวแต่ผมจริง โอ้ โอ้ ครับดูเสื้อเหลืองเอาหน่อยดูเสื้อเหลืองอ่ะมันขี้เกียจนะครับ ไอ้เตา มึงยืนอยู่ข้างในไปเดี๋ยวกูจะกิ้งใส่รถ ยืนอยู่ข้างในนะเดี๋ยวกูกิ้งใส่รถ อันนี้สิโอ้โหจะกิ้งใส่รถนี้ มันโยกว่ะ ให้มันโยกไงเต่า เอ้ยหล่นใส่หัวหรอกว่าที่หัวแตกพอดีมึงอ่ะ
เฮ้ยกินไหนแล้วดิ
ฮะ
มึงทำไม
อ๋อ มันบอกไม่ต้องกิ้งมันบอกพ่อไปยืนอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานมันอะไรไม่รู้ เอ้ยมือเลอะเจอแล้วไก่วันหนึ่ง
ใส่ฟัน
เอาจริงเหรอ
ไม่เอาออกก่อนนะ
โอ้
เตาก็ไปลงตองเก้าดิเตา
เดี๋ยว งานช่วยกันดิ
เนี่ยเห็นไหมมันหยุดแล้วเห็นไหม
งานทำเดียวไป
เอาทำคนเดียวก็ได้คนเดียวเนาะ
ไม่ได้หรอกไม่มีหรอก
ได้เหนื่อยคนเดียวไง
เดี๋ยว
ก็ตอนทำให้ดูหรอกก็ดูตอนที่นั่งใช่แล้วก็โทรมาว่า ผมก็สวนให้
บอกให้ ครับไม่ยอมครับ
พอทำมันไม่ดูหรอก
พูดมันออกในช่องแล้วก็พี่โฟ
เปิดเถอะให้ดูไปเลยให้รู้เลย
ไปรอบสองโอ้ยรถต่อแถวถึงข้างนอกเลยนะ จนถึงที่กลับรถเลยอ่ะ ที่มันรอต่อภาษีอ่ะ
ถ้าเป็นโรงแรมก็ขายดีอ่ะ ไม่มีห้องว่าง
โอ้โหแล้วมันมี
ไอ้เขาบอกอ๋อนี่ไอ้เขาบอกว่ากฎหมายเขาเรียกว่า อะไรทำแบบผิดตอนนี้ห้ามสอบสอบไม่ได้เลื่อนไปก่อน
ก็ไม่ให้สอบแล้ว
เออเลื่อนไปก่อน เพราะมีเหตุการณ์นี้
แล้วที่ทำก็มีช่องเดียวด้วยนะ ทั้งที่จะต่อมีหลายหลายช่องหน่อย
ไม่ได้
มันมีสองช่องสามช่องนะแต่ว่ามันเปิดแค่ช่องเดียว
เปิดช่องเดียว เพื่อ
แต่รถโดยสารก็อีกช่องหนึ่งนะ แล้วก็รถ18ล้อรถพ่วงอีกช่องหนึ่ง
หลวงพ่อช่องไหนช่องสามเหรอ
หลวงพ่อช่องสาม
แล้วทางเน็ตไม่มีเหรอ
ฮะ
ทางเน็ตอะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
รับยาช่องสามเลยค่ะ
ไม่เคยไปช่องเจ็ดเลยอ่ะ
ต้องเขียนอยู่หมอชิดอ่ะ ช่องห้าอยู่หลังเป้า ช่องสองอยู่
ว่าไม่อยู่แล้ว
ฮะ
ช่องห้าไม่ได้อยู่สนามเป้าแล้ว
ย้ายอยู่ไหน
แต่อยู่ที่อื่นแล้ว
เหรอ เออรู้ว่าช่องห้ารู้ว่ามีหรือวะ แล้วไอ้ช่องนี้อยู่ไหนอะช่องทอดอะ
ช่องพ่ออยู่หวานขา ช่องพ่ออยู่ใต้หว่างขา
พลิกเชือกพลิกไปพลิกมาใส่ไป ที่ผูกคอตายนะเว้ย
พูดแล้วก็เงียบนะ
เดี๋ยวกูสี่ทีหายไปเลยแม่งเย็ด กลับไปอยู่ร้อนมั้งเย็ดแม่ง
รอสี่ทีหายแล้ว
กลับไปอยู่รอแล้วใส่ โอ้ยผัวมันตายนี่ไง ผัวมันตายเพราะอะไรไหม
เพราะ
กินยาโดปมาก กินเป็นแผงอ่ะมันบอกมันเล่าให้ฟัง
อะไร
ว่าเมีย น้อยมันบอกเล่าให้ฟังว่า กินยาโดปมากแล้วตอนเนี้ย หัวใจมันเต้นแล้วมันน็อก
อ๋อมันช็อก
แล้วตอนนี้เขาปั๊มหัวใจเขามีสองอย่างคือว่าจะปั๊มหัวใจหรือว่าจะปล่อยให้ไปเลย
ใคร
ถ้าปั๊มหัวใจปั๊บ หายมาก็เป็นแบบเจ้าชายนิทรา
แล้วต่อ
อ๋อ
หัวเช็คผมอะ
โดนไปสี่ทีหายเลย
ไหนกูว่าทำเป็นผมไม่สบายผมทำราดหน้า กูรู้สันดานมึงดีเต่า
รู้เรื่อง
ผมปวดเมื่อยผมทำลั่นนั่นเมื่อย
เอาว่ะ
กูรู้สันดานมึงดีเต่ามึงไม่ต้องมาตอแหลกู
เออผมเมื่อยจริงนะเว้ย150 โล
<laughs> สี่ทีไม่สวนก็มันรู้ไปดิ
ก็บอกว่าเอาเลยหยุดเลยกินยาแล้วมาก่อนนะ
ก็ทางเลย
ตื่นตอนเช้า ยังไงเต่าหายดียังโก ดีนะโก
ขำ
ได้ยาดีไปดิหายเลย กลับบ้านตี 5
พ่อเขียนบอกว่าเอ้ยมึงไงมึงตายยังมึงยังอยู่มึงตายแล้ว
เมียถามว่าไปไหนมาว่ามันเกิดพวกกู เมาตั้งแต่เที่ยงคืนกลับบ้านไม่ได้ไม่กล้าขับรถกลัวโดนจับ
ว่า <laughs> สรุปไปไหน
เดี๋ยวกูโทรรายงานก่อน
สรุปไปไหน
กูบอก